สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
มาท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับโอ้ตามกันต่อหน่อยเพราะว่าออนอุมาไปสะเทือนเวียดนามอีกครั้งหนึ่งแล้วท่านผู้ชมครับซึ่งโอ้โหดูเหมือนว่ากลับไปที่เวียดนามครั้งนี้จะถูกอกถูกใจตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์แรกนะครับในศึกเหรียญเวียดพอสแบงค์พาทีมสโมสรกินบะบักนินท่านผู้ชมครับคว้ารองแชมป์ไปได้นี่แหละครับอย่างที่บอกเอาไว้ฮะต้องได้ไปเวียดนามอีกแน่นอนแล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆด้วยท่านผู้ชมครับครั้งหน้ามีโอกาสเป็นโค้ชชัวร์ <laughs> ครั้งนี้กลับไปคำลบ2นะครับในศึกของวอลเลย์บอลถ้วยอย่าง Golden League ครับนะฮะที่จัดขึ้นอยู่ที่เมืองไทบินท่านผู้ชมครับสมชื่อเหมือนกันนะไทบินออนอุมาลงนัดแรกบินทั้งเกมท่านผู้ชมครับทุบไม่ยั้งนะชนะไป3-0 เซตเล่นเอาเวียดนามเฮกันทั้งสนามเลยครับแน่นเอียดฮะผมเชื่อว่าออนอุมาตั้งแต่เธอไปเล่นอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์ของเหรียญเวียดพอสแบงค์เนี่ยก็ดึงท่านผู้ชมเนี่ยมาดูในทัวร์นาเมนต์นี้เยอะอยู่พอสมควรเพราะว่าโอ้โหสนามแตกแล้วครับท่านผู้ชมครับเชียร์เหมือนฟุตบอลเลยนะครับท่านผู้ชมเล่นเอาสื่อใหญ่เวียดนามนะครับออกมาพูดถึงออนอุมาอีกแล้วนะฮะบอกว่าเฉิดฉายมากสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเล่นให้กับทางไทยบินนัดแรกก็พาทีมคว้าชัยชนะในเกมเหย้าว่าอย่างนั้นนะครับก็ว่ากันไปตามสื่อนี้แหละท่านผู้ชมแน่นอนครับสโมสรไทยบินเนี่ยนะครับถือว่าเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้ซึ่งรายการนี้ก็ห่างหายนะครับไป5ปีเพิ่งกลับมาเนี่ยจัดกันใหม่ท่านผู้ชมครับและสโมสรไทยบินทุ่มทุนหนักมากนะครับในการจ้างออนอุมาไปเล่นให้ท่านผู้ชมครับซึ่งสื่อเวียดนามครับบอกว่าการจ้างออนอุมาไปเล่นในครั้งนี้นะครับเป็นจำนวน4วันจ้างด้วยเงินมหาศาลมากนะครับซึ่งสื่อเวียดนามบอกว่าออนอุมาได้รับวันละ 2,000 ดอลลาร์ถ้าตีเป็นเงินไทยท่านผู้ชมครับวันละ 70,000 โอ้โห บอกไว้เลยว่าคุ้มค่าและก็คุ้มราคามากในการจ้างออนอุมาไปเล่นให้นะครับซึ่งดูเหมือนว่าสโมสรที่แข่งขันกันไปเมื่อวานนี้จะเจอกันกับทางสโมสรทันกวางนินท่านผู้ชมครับแล้วก็ทุบเอาชนะไป 3-0 เซตซึ่งออนอุมาเป็นคนที่ทำแต้มมากที่สุดภายในทีมอีกแล้วและที่สำคัญเองทานกวางนินถือว่าเป็นทีมใหญ่ของลีกเวียดนามท่านผู้ชมครับซึ่งมีนักตบสาวทีมชาติเวียดนามมากถึง3คนแต่ทางฝั่งของไทยบินมีเพียงแค่1คนบวกกับออนอุมาอีก1คนแต่กลับสู้ทีมของออนอุมาไม่ได้นะครับอย่างสโมสรไทยบินเล่นเอาสื่อนี่บอกว่าเมื่อเข้าสู่เกมการแข่งขันออนอุมาสิทธิรักษ์แสดงความแข็งแกร่งต่อหน้าทันกวางนินด้วยเกมที่ดุดันทันที ด้วยการทิ้งระเบิดชุดใหญ่แต่อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่แล้วมาจากประสบการณ์และพละกำลังในการต่อสู้ของเธอแต่เธอก็ไม่สามารถที่จะกระโดดได้อย่างคล่องแคล่วเพราะผิวคอร์ตของสนามนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก สนามเล็กจริงครับเดี๋ยวผมมีไฮไลท์มาให้ดูกันในช่วงท้ายคลิปด้วยนะท่านผู้ชมสื่อเวียดนามยังบอกอีกว่าอีกด้านหนึ่งของแนวหน้าของสโมสรทางกวานนินยังมีผู้เล่นทีมชาติเวียดนามมากถึง3คนแต่อย่างไรก็ตามยังคงพ่ายแพ้ต่อสโมสรไทยบินโดยเฉพาะลูกตบของออนอุมาสิทธิลักษณ์ที่เธอนั้นตบได้อย่างรุนแรงมากสะเทือนพอไหมครับทีนี้ <laughs> นักตบสาวไทยของเราทำให้เวียดนามถึงกับขยี้ตากันเลยทีเดียวนะฮะสโมสรไทยบินสามารถเอาชนะไปได้0-3 เซตโดยเซตแรก20-25 15-25 และ 23-25 นะครับนี่คือสื่อเวียดนามครับออกมาทึ่งออกมาตาค้างออกมาใช้คำไหนอีกล่ะ <laughs> ชอบพาดหัวกันนะฮะสะเทือนสะท้านนะฮะโอ้โหหลีกเวียดนามกันไปสำหรับนักตบสาวไทยของเราท่านผู้ชม ไปดูไฮไลท์เกมแรกของเธอกันหน่อยครับกับสโมสรใหม่อย่างไทยบินท่านผู้ชมครับบินสมชื่อมากเอ้าไปดูจังหวะนี้เอ้าออนอุมาขุดขึ้นมาท่านผู้ชมครับมือเซตค่อนข้างดีด้วยนะครับสโมสรนี้โอ้ตบเล่นทางได้ดีครับจังหวะนี้ครับของสโมสรไทยบินออนอุมาเองก็ถือว่าเป็นแม่ทัพครับประสบการณ์ของเธอก็ช่วยให้สโมสรไทยบินเหนือกว่าคู่แข่งอยู่พอสมควรในการเล่นในการวางแผนนะครับรวมถึงการช่วยในจังหวะต่างๆเหมือนจังหวะเมื่อกี้ครับรับมาแล้วก็ ตบดีด้วยครับหัวเสาของสโมสรไทยบินฮะดูเหมือนว่าสโมสรนี้จะทำให้ออนอุมาเล่นง่ายขึ้นท่านผู้ชมครับเพราะว่าตัวเซตเขาดีจังหวะนี้อ้อมหลังมาเล่นเร็วครับถือว่าทำได้ดีช็อตนี้ครับคู่แข่งเอาคืนบ้างแม่ยังไม่ตายครับบอล จังหวะนี้จิ้มไปก่อนอ้าวแก้แล้วครับยกมาหัวเสาออนอุมาเปี้ยงโอ้ยนี่แหละฮะประสบการณ์ของเธอครับออนอุมาแม่เล่นอยู่กับสโมสรไหนเธอก็ยังคงโดดเด่นนะครับคือก็แปลกนะด้วยฝีมือด้วยประสบการณ์เนี่ย ไปปรับไปจูนกับทีมยังไงฮะวันสองวันแล้วเล่นได้ขนาดนี้เอาอีกหนึ่งดอกโอ้โหดูครับตีฉีก ริมเส้นจังหวะนี้ทำได้ดีมากครับแล้วก็คู่แข่งครับและเป็นคนปิดเซตไปด้วยนะฮะในเซตแรกครับเซตนี้ เนี่ยนะครับหนักหน่วงอีกแล้วครับตบทัชออกหลังไปครับดูจังหวะนี้คู่แข่งดูครับความทุ่มเทของอุณมาขุดขึ้นมาแล้วหยอดคืนบ้างครับโอ้โหไทยบินทำได้สำเร็จครับแต้มนี้คู่แข่งมาอีกครั้งหนึ่งจะซัดขึ้นโอ้โหอนุมารับได้แล้วหัวเสาเปี้ยงโอ้โห ชงเองตบเองด้วยครับแม่ช็อตนี้ของออนอุมาร้ายกาจจริงๆดูครับภาพช้าเปี้ยงเขาให้ครับโอ้ยหมอบกระแตเหมือนกันท่านผู้ชมครับเอ้าดูช็อตต่อมาครับคู่แข่งเสิร์ฟแล้วเห็นแล้วครับเพื่อนโอ้โหจัดจังหวะนี้ยังไม่ตายคู่แข่งขุดขึ้นมาแล้วแก้ไปครับตบแก้จังหวะนี้เอ้า ตัวรับแรกบอลแรกก็ไม่ดีต้องแก้ไปเหมือนกันโอ้โหกลับกลายเป็นดีซะงั้นเลยครับแม่สโมสรไทยบินมาดูช็อตนี้โอ้โหยังไม่ตายขุดขึ้นมาแล้วถอยแล้วยังงานเปี้ยงโอ้โหออดูมายังฆ่าไม่ตายครับคู่แข่งจะเอาคืนบอลยังกูคลิกอยู่ เซตโค้งหลังมาจะหยอดเบอร์9ยังรับไว้ดีๆออนุมาถอยแล้วซัดเปี้ยงจังหวะแรกไม่โดนจังหวะที่2เปี้ยงยังติดบล็อกแล้วขุดไม่อยู่แล้วครับแม่ไม่รู้จะขุดยังไงแล้วโอ้โหช็อตนี้ครับดูภาพช้าครับแม่ตบฉลาดนะครับตบเต็ดเน้นแล้วมัน ลงตรงกลางสนามไปเลยครับดูครับเนี่ยฮะแม่สุดจริงๆครับออนุมาของเรา ไปสร้างชื่ออีกแล้วครับนักตบสาวไทยของเรานะฮะอายุเพียงแค่ตัวเลขแต่เพียงเท่านั้นสำหรับออนอุมานะครับโดยประสบการณ์ของเธอช่วยลีกเวียดนามได้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะสโมสรไทยบินดูเหมือนว่าจะเจอสโมสรที่ทำให้เธอนั้นไม่ต้องแบกทีมเยอะแล้วนะครับแล้วจังหวะการขึ้นจังหวะการตบของเธอเนี่ยยังดุเดือดเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับยังคงทำให้เวียดนามนั้นทึ่งนะครับแฟนวอลเลย์บอลในสนามถึงขั้นกับโอ้โหเฮกันยกใหญ่นะครับจังหวะการขึ้นตบของเธอเนี่ยทำให้ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับตื่นตาตื่นใจมากขึ้นเรียกคนดูได้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสนามแตกกันไปท่านผู้ชมนี่คือฟอร์มของนักตบสาวไทยของเราอย่างออนอุมานะครับยุคเจ็ดเซียนยังงงผงาดนะฮะท่านผู้ชมครับแม่ไทยลีกของเรานี่ว่ามันแล้วนะครับไปเล่นให้เวียดนามเขาดูแบบนี้มันกว่าท่านผู้ชมครับให้กำลังใจเธอต่อไปนะนัดหน้าก็ให้กำลังใจกันต่อเดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์ดีๆมาให้ดูกันแหละครับ EP นี้มีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลด้วยนะครับที่สำคัญกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านสวัสดีครับ